สวัสดีค่ะ สุมาลีโพสิทธิพันธ์นะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากรพสตหายโศกค่ะ นักสติบำบัดช่วยเลิกเหล้าค่ะ ในกระบวนการบำบัดช่วยเลิกเหล้านะคะ เราจะใช้เวลาทั้งหมดนะคะ ในการบำบัดถึง 2 เดือนนะคะ ซึ่งอาทิตย์ละ 1 ครั้งนะคะ ใช้เวลา 1-2 สัปดาห์ค่ะ ที่จะช่วยในการบำบัด ซึ่งหัวข้อในการบำบัดนะคะ จะเป็นการช่วยเหลือฟื้นฟูนะคะ แล้วก็เป็นกระบวนการรักษาขบวนการให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะคะ ซึ่งจะเจาะลึกในเรื่องของสมาธิและสตินะคะ ซึ่งผู้ที่เข้ารับการบำบัดเองจะต้องใช้ระยะเวลาในช่วงของการฝึกฝนนะคะ และผู้ให้การบำบัดก็เช่นกันค่ะ กระบวนการบำบัดของเราทั้งหมด 8 ครั้งนะคะ สิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ สิ่งแรกก็คือในเรื่องของความว้าวุ่นใจค่ะ ในครั้งที่ 1 เราจะคุยกันในเรื่องของการจัดการกับความว้าวุ่นใจค่ะ ซึ่งมันทำให้เรานะคะ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว้าวุ่นใจตลอดนะคะ ครั้งที่ 2 ที่เราเจอกัน เราก็จะคุยกันในเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ครั้งที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของการปล่อยวางด้านอารมณ์ค่ะ แล้วก็ครั้งที่ 4 นะคะ รู้ทันความคิดและการปล่อยวางค่ะ ครั้งที่ 5 เราจะมีการทบทวนสัมพันธภาพใหม่นะคะ ว่าต่อไปเนี่ยสัมพันธภาพในครอบครัวหรือกับคนใกล้ชิดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ครั้งที่ 6 ก็จะมีการปรับการสื่อสารให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ครั้งที่ 7 เนี่ยเป็นสุดยอดของหัวใจเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถที่จะก้าวข้ามจุดที่ทุกข์ที่สุดได้ ถึงทำให้แบบดื่มสุราหนักมากนะคะ ก็คือหัวข้อในเรื่องของการเมตตาและให้อภัยนะคะ ทั้งตัวเองและผู้อื่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ครั้งที่ 8 นะคะ ก็เป็นในเรื่องของชีวิตต้องเดินหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินกิจกรรมต่างๆ หรือว่าการที่เราจบหลักสูตรไปนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอผู้บำบัดแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะดูแลตัวเองให้มีความเข้มแข็งยังไงได้บ้างนะคะ หัวใจหลักทั้ง 8 ครั้งนะคะ เป็นกระบวนการบำบัดที่ต้องใช้การฝึกฝนทั้งผู้ให้การบำบัดและผู้รับการบำบัดค่ะ ซึ่งจะเป็นผลดีทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจและติดตามในเรื่องของ Mindfulness Based Therapy and Counseling นะคะ เป็นหลักของการบำบัดผู้ที่ติดเหล้านะคะ โดยใช้พื้นฐานในเรื่องของขบวนการบำบัดนะคะ การรักษาการให้คำปรึกษาเบื้องต้นเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพจิตความเครียดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ